สวัสดีครับผม ก็อยู่กับผมในเกม Gangstar neworleans นะครับผม ก็คลิปนี้ ผมก็จะมา ป่วนเมืองนะครับผมกับปืน ผมเพิ่งได้มาเลย มันเป็นปืนอะไรเนี่ยไรเฟิล กระสุนสูบก็คือปืนลูกซอง แล้วก็มาแลนเบลส โอ้โห เริ่มแรกนี่โคตรจนเลย ก็มาเลยนะครับผมมาดูกัน Gangstar neworleans มันดีตรงนี้เนี่ย เขาเรียกว่าไงวะ ทำปืนแบบอิงความจริง ไม่เหมือน <laughs> เวกัสนี่แบบกระสุนไอ้พวกปืนไอ้ปืนอะไรก็ไม่รู้ ปืนชื่อแปลกๆ แล้วมันก็ไม่เหมือนของจริงด้วย มันเป็นเหมือนปืนแบบ ความคิด จินตนาการเอามาทำเป็นปืน นะ ก็ไปมาดูกันเลยดีกว่า อยู่กับรถ Lamborghini แล้วดู เท้าผมจมลงไปในถนนเลย <laughs> แม่เกมนี้มันยังทำไม่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ผมมาเยี่ยมป่า อเมซอน โอ้ ต้นไม้โคตรสูงอะ มันไม่เหมือนต้นไม้เลยเหมือนเห็ด <laughs> เครื่องผมมันทำเขาเรียกว่าไงวะ เครื่องมันไม่ดีนะ ภาพมันเลยออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อย่าเรียกว่าไม่ค่อยสวยเลย เรียกว่าไม่สวยเลยดีกว่า กันชนหลังหลุดไปแล้ว โอเคครับ ไปลุยป่ากันดีกว่า โอ้ เหมือนจริงมากเลย มีเสียงจิ้งหรีดร้องด้วย บ้านใครวะเนี่ย หลังเบ้อเริ่ม เอ้านึกว่าเข้าได้ โอ้ แถวนี้ไม่มีคนเลย ถ้ามันทำแล้วมันมีจระเข้ด้วยนะผมว่าน่ากลัว <laughs> จะเป็นการยกระดับเกมให้มันน่ากลัวขึ้นไปอีก สมจริงเข้าไปอีกด้วย ไม่มีคนเลยเว้ย เดี๋ยวขอวิ่งหาคนก่อนแล้วกัน ผมว่าคราวที่แล้ว ผมเจอคนนะแต่ตอนนี้มาแล้วไม่เจอคน มันยิงรถก็ได้
Calling all units. Got another jackass up to no good.
อ้าวระเบิดโดนด้วยเหรอ <laughs> โอ้ตำรวจมา ตำรวจยืนบักด้วย <laughs> เดี๋ยวมันจะใส่ปืนทำไมวะ อ้าวตายเลย <laughs> โอ้ ทำไมปืน damage มันทำไอ้นี่ไปไหน ตายอย่างไว <laughs> มาโผล่ใจกลางเมือง หรือเปล่าวะ ขอคนหน่อยจะยิงเล่น เนี่ยถ้ายิงชาวบ้านธรรมดาตายอย่างไวเลย
Be advised, got a situation.
เนี่ย3 นัดเอง ไม่ได้แล้วครับ เราต้องหนีแล้ว เฮ้ย มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยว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 จ้ามอเตอร์ไซค์โว้ย <laughs> แม่งเอ้ย โคตรจะแหลกละพี่น้องเอ๋ย ก็เกม Gangstar Vegas ผมก็ยังเล่นอยู่นะ ก็ใครที่ถามผมว่าเลิกเล่นแล้วเหรอ ก็คือผมแกล้งไปงั้นแหละ พูดเล่น <laughs> ผมคิดว่าผมจะไม่เล่นเกมนี้นะ Gangstar neworleans จะรอให้เกมมัน พัฒนาให้มันดีขึ้นกว่านี้ ให้มันเข้ากับโทรศัพท์ได้หมด แล้วก็ไม่แหลก
Cease pursuit.
พูดจริงๆเลยนะ เกมนี้มันไม่น่าทำแล้วมันแหลกเลยไม่น่าแหลก เออ เกมนี้ไม่ เดี๋ยวขอจอดรถพูดก่อน เกมนี้มันไม่น่าแหลกเลย เพราะว่าภาพมันทำแบบ อาจมันยังดูแบบไม่คมชัดเท่าเกม Gangstar Vegas มันจะมีเงา มีอะไรที่มันสูงกว่า แล้วก็ภาพดูสวยกว่าเยอะเลย แต่เกมนี้มันจะออกเป็นแนวแบบ เขาเรียกว่าไงการ์ตูนเหรอ แอนิเมชันเออ ภาพมันออกเป็นแอนิเมชัน มาเลยอาจจะทำให้มัน แหลก แล้วก็เกมมันเป็นแบบออนไลน์ด้วย มาเลยแหลก ผมคิดว่าอย่างนี้นะ เพราะว่าผมเคย ลองเล่นโทรศัพท์ที่มันแรงๆพวก iPhone 7 iPhone เดี๋ยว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 มันจะแหลกไปไหนวะ ขนาด iPhone 7 เล่นยังแหลก ยังมีกระตุกกระตุกไปบางช่วง
We've got a 502 in
มาเลยครับได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่น
673 or something. Anyway, just respond.
โอ้ shit ติด โถตำรวจกากาก ตามมาดูโว้ย มันไม่ตามมา <laughs> สงสัยจะกลัว เฮ้ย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 ข้างหน้ามีเว้ย ก็เล่นไม่ไหวเลย นะ เกมที่มันดีที่สุดตอนนี้ก็คือ Gangstar Vegas ผม เดี๋ยวลงคลิป ผมไม่ใช่ว่าจะเล่นเกมอื่นอย่างเดียว เวกัสผมก็ยังเล่นอยู่ นะ เกมนี้มีภูเขาด้วย เออ เราจะไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ อันนี้ยอดเขาอะไร ดอยอินทนนท์ เอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยว
Pull it back, guys. We've lost our visual.
ว้าย ตำรวจตามไม่ทัน โอ้โหครับ เรามาถึงจุดที่สูงที่สุดของ เมือง Gangstar Neworleans แล้ว โอ้โห วิวสวยมาก ถ้าโทรศัพท์ใครเครื่องแรงนะ ผมว่าคงเห็นวิวสวยมากเลย แต่มองแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ <laughs> เหมือนเมืองซอมบี้บุกเลย หรือไม่ก็ ไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟในเมือง <laughs> เมืองนี้ตื้อ ระเบิดรถทิ้งเลยครับ ไฟไหม้ เดดีเดดีเดดีเดอ่ะก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง ขอก่อน นะ เออลืมยิงปืนลูกซองเลยอะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง โอเคครับผม ก็ไปละ ก็นี่ก็เป็นคลิป สุดท้ายแล้วกันสำหรับการเล่นเกม Gangstar Neworleans เพราะว่าดูจากสภาพแล้ว ถ้าอัดคลิปไปด้วยนี่คงไม่ไหวแล้วล่ะ มันจะแหลกมากๆเลย แค่เวกัสก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว <laughs> ก็ ไปละ นี่ก็คือคลิปสุดท้ายที่ผมเล่นนะ ก็คราวหน้าก็ไปเกม Gangstar Vegas เหมือนเดิม ก็ ไปละสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจคลิป แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Channel SAKDA TV ด้วย แล้วก็ฝากกดถูกใจเพจ Facebook ผมด้วยชื่อว่าศักดา ก็เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆขึ้นมาก็ ฝากนะครับผมมีคลิปหลายคลิปเลย เกมอื่นผมเล่นก็มีนะ ก็ ไปละอำลาอะไรเกมนี้ ยิงเล่นแม่งยิงเล่น